สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มเจอกันอีกรอบครับพี่
เรามาคุยเรื่องรองเท้ากัน
ครับ
ห้าคู่ของน้องตั้ม
ครับผม
เอาคู่แรกเลย
เป็น Apex Swift ครับพี่มันนุ่มเลยอ่ะ
อุ้ยคล้ายๆ Hoka
On ครับพี่ช่วงนี้ติดหล่อครับผมน่าจะเป็น P-Back นะครับพี่ยังไม่เป็นกระแสนะพี่
อัน
New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม ครับ คัดมานะพี่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่แบบคัดมาแค่นี้
นี่คือชอบสุด
ใช่ครับพี่อันนี้เพิ่งได้มาครับเป็น Apex Swift ครับพี่ข้อดีของมันนะพี่มันนุ่มเด้งเนี่ยมันเป็นพิมพ์นิยมสมัยนี้ใครใครก็รู้ใช่ไหมพี่แต่น้ำหนักตัวผมอะพี่มันกดโฟมแล้วโฟมไม่ตายครับพี่
อือฮึ เนี่ยมันนุ่มประมาณไหนอะอุ้ยคล้ายๆ Hoka Mach
มันนุ่มเลยอ่ะ อ่าอากงบอกว่าคล้ายๆอะไรนะ Rocket X ใช่ครับพี่
Rocket เออว่ะ
<laughs>
นี่มัน Rocket X เลยอะ
ชัดพี่พี่หนุ่มต้องโดนแบบพี่พี่หนุ่มต้องโดนแน่ๆพี่ยังไงเดี๋ยวพี่ต้องได้ใส่แน่ๆวันนี้ อันนี้
Rocket X
ใช่ครับเบาครับแล้วก็ไประยะไกลได้พี่ นี่แหละ นี่แหละ item ลับที่ไปเขาใหญ่สอง stage แรกพี่
อ๋อ
ครับผม
โอเคนี่คือคู่แรก
ครับ
นุ่มเด้ง
นุ่มเด้งอันนี้ผมสลับสีเองนะเขาไม่ได้ขายอย่างนี้นะ
work เลยใช่ไหม work เลยใช่ไหมไม่ไม่
work ครับพี่โฟมไม่ตายครับพี่
อ๋อโอเคโฟมโฟมไม่ตายคือดิ้นได้
ครับผม <laughs> โฟมคืนตัวอยู่พี่
โอเค
อ่า
คู่สองครับ
อีกคู่หนึ่งครับพี่ติดหล่อหน่อยพี่เป็น On Cloud four สี่ครับ
โอ้โห
ยังไม่เป็นกระแสนะพี่
อัน อันนี้มี Speedboard ไหมไม่มี
มีครับมีมีมีพี่ใช่ครับ
อ๋อมีเหรอ
คือโฟมของ On เนี่ยใครๆก็บอกว่าใครๆก็รู้นะพี่ว่ามันกระด้างอะพี่แต่ว่ารุ่นนี้ถูกปรับจูนมาแล้วให้มันนุ่มขึ้นแต่นุ่มของ On ก็คือนุ่มของ On นะพี่
อ๋อมันก็ให้ตัวหน่อย
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้แข็ง
คือ คือมันเด้งนะพี่ มันดีดอ่ะมันมันดีดเด้งเลยอ่ะมันดีดเด้งจริงๆเนื้อน้ำหนักตัวของผมอ่ะมันดีดเด้งขนาดนี้แล้วคนธรรมดานี่ไม่เหลือพี่ คู่เนี้ยก็ มันใส่เที่ยวยังหล่อเลยฮะ
เออสวย
ติดหล่อหน่อย
อันนี้รุ่นใหม่เหรอ
ใช่ครับ Cloud four ครับยังไม่เป็นกระแสเลยครับพี่บางไซส์หมดแล้วนะที่ shop ที่ร้านอะไรเงี้ยพี่พี่ เป็น Cloud four เป็นเหมาะทำความเร็วครับพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ jog ได้ครับที่สำคัญเรามาใส่หล่อได้
โอเค
ครับพี่
นี่คือคู่ที่สอง
คู่สองผ่านไปครับ
อันนี้ On อีกแล้ว
On ครับพี่ช่วงนี้ติดหล่อครับนี่
โอ้โห
อันนี้เป็น Surfer ที่พี่หนุ่มก็ชอบไง
แต่พี่ว่าสีนี้สวยกว่าว่ะ เนาะสีนี้สวยกว่าเนาะ
คุณชายไปหน่อยพี่ ก็ดีครับพี่อันนี้เป็นเหมาะกับวัน easy ครับพี่ long run แล้วก็ใส่ลำลองเที่ยวพี่ จริงๆผมจะคู่นี้ผมชอบมากนะแต่ผมต้องหารองเท้าแนวนี้มาสลับอีกคู่เพราะว่า ค่อนข้างจะไม่ทนนะครับพี่ เอาโซมัน
อ๋อเอาโซนไม่ทน
ใช่ครับ ข้อดีคือน้ำหนักเบาพี่นุ่ม สำหรับน้ำหนักตัวผมเนี่ยมันไม่ค่อยเด้งหรอกพี่แต่มันนุ่มไม่ไม่ยวบ
เออ
ถ้าเรามาวิ่ง
เบา
easy ไม่ยวบแต่ถ้าเรามาวิ่ง tempo เรียบร้อยพี่ยวบ แต่อันเนี้ยชอบมากมากๆพี่คู่นี้อีกคู่หนึ่งครับเป็น Surfer เจ็ด
เรา เราน้ำหนักตัวเราสบายไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับพี่ทำให้ tempo นะ
โอเค
เรื่อยๆเลย
มาแบรนด์ไทย
มาแบรนด์ไทยอีกแบรนด์
อ่า
อันนี้คาดว่าจะเปิดตัวช่วงกรุงเทพมาราธอนครับ เป็นแพนครับพี่แพนคาร์บอนครับ
อ๋อ แผ่นคาร์บอน โอ้โห
ใช่ครับพี่
แผ่น
รู้สึกว่าแพนบริษัทแพนส่งมาให้นะมีมีสามคู่ในไทยที่เขาให้ส่งมาลองครับพี่
โอ้ ก็
เปิดโลกใหม่ครับพี่
คาร์บอนคาร์บอนกับ super shoe อย่างเงี้ยเหรอโฟมโฟม
ใช่ครับพี่
super foam
โฟมโฟมนี่เป็นโฟมน่าจะเป็น Pebax นะครับพี่ น่าเป็นโฟม Pebax แล้วครับ
อืม
แล้วก็คาร์บอน
อ๋อมีคาร์บอน
โชว์คาร์บอนด้วย เป็นคาร์บอนเต็มแผ่นด้วยพี่
อืม โอเคโห
จะเรียกว่าน้ำหนักเบาก็ไม่ได้นะพี่ก็ไม่เบาเท่าไหร่อ่ะไม่เบาไม่เบาถ้าเทียบเป็น super shoe นะพี่
อ่าไม่เบา
แต่ถ้าเทียบเป็น daily trainer หรือวิ่งทำความเร็วก็โอเคครับพี่
อืม
แล้วก็โฟมมีน้ำหนักนุ่มนุ่มดีดไม่เด้งอ่ะพี่ผมรู้สึกว่ามันไม่เด้ง
อืม
ไม่สุดไม่สุดครับ อันนี้คาดว่าจะวางขายช่วงกรุงเทพอันนี้ไม่ได้ชอบเท่าไหร่แต่ว่าเอามาขิง
โอเค
<laughs> ครับพี่
โอเค
เอ้คู่นี้เอามาแบ่งเบาภาระของ Surfer ครับพี่เพิ่งเปิดตัวเพิ่งเพิ่งเปิดจะจะเปิดตัววันที่สิบสามนี้แต่เอามาใส่ก่อนได้แล้วครับพี่
สวยมากอะ
เป็น New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม ครับ พี่ลองกดโฟมดิผมว่ามันดื๋ยๆคล้ายๆเอ่อ Invincible
อ๋อ เออเออ มันเป็น Fresh Foam
ใช่ครับพี่
แต่มันไม่เด้งถูกไหม
สบายเท้าไม่เด้งครับพี่ ไม่เด้ง ไม่เด้งเหมือนซูมเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ซูมซูมโฟม ZoomX แต่สบายมากพี่ เท้าล้มใส่รอดนะครับ เมื่อวาน test แล้ว เท้าล้มเท้าแบนใส่ได้ด้วย
อืม
คู่นี้เนี่ยเหมาะกับเป็น long run ตอนแรกผมว่าเอา Kayano ไปเขาใหญ่ stage ท้ายอาจจะเป็นคู่นี้ก็ได้พี่เพราะน้ำหนักมันเบากว่า
อ่า อ๋อ
แล้วก็ทนครับพี่ ดูเอาโซเขา
โอเค
ครับ จริงๆ อยากจะแนะนำ Zero Drop นะพี่แต่แบบผมไม่ได้ติดมาลืมเอามา มันควรจะมีไว้ฝึกกล้ามเนื้อพี่ Zero Drop
ขอ zero drop ด้วย
ใช่ครับพี่มีแต่ผมลืมหยิบติดมาครับผม
โอเค
ครับพี่
นั่นก็คือทั้งหมดนะครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับ ครับผมครับพี่หนุ่มครับผัมครับ
บโอเค
Apex Swift ครับพี่มันนุ่มเลยอ่ะ
อุ้ยคล้ายๆโฮกา
On ครับพี่ ช่วงนี้ติดหล่อครับ อันนี้เป็น Surfer แทนคาร์บอนครับ On Cloud flow สี่ครับ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม ครับ